สวัสดีครับผู้ชมครับและตอนนี้นะครับหยวนก็อยู่นะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีนะครับแล้วมาก็ไม่ได้ยากเลยนะครับจากกรุงเทพเนี่ย10 ชั่วโมงกว่าเชื่อไหมครับถ้าไม่เชื่อเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งครับและวันนี้นะครับผมก็มากับโอ้โหทีมปั่นของ Peppermint Field เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้ามาปั่นแบบนี้ต้องสุดทุกที่สดชื่นทุกเวลากับยาดม Peppermint Field ครับอุปกรณ์เตรียมมาพร้อมนะฮะหมวกพร้อมแล้วนะครับเสื้อพร้อมกางเกงพร้อมรองเท้าพร้อมและจักรตึงฮะ โอ้โหนี่ขอบคุณมากครับอยากจะหอมแก้ม จักรยานก็พร้อมแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนี่ฮะ ยาดม Peppermint Field ของผมนะครับซึ่งเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมาปั่นด้วยเหรอบอยแล้วตกลงเขาจะไปกับเราด้วยไหมครับพี่
อย่าเลยค่ะ ปล่อยให้บอยอยู่ตรงนี้เขาเหนื่อยได้ยืนทั้งวัน
พวกเราพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
แต่ก่อนปั่นหนุ่มหยวนและทีมเปปเปอร์มินต์ขอแวะชมความงามของตลาดบ้านไม้100 ปี ที่ว่ากันว่าที่นี่เป็นตลาดสุดคลาสสิก มีการดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ บ้านไม้ห้องแถวเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพแนวไลฟ์มากๆค่ะ หลังจากชื่นชมตลาดกันแล้วหนุ่มหยวนและทีมเปปเปอร์มินต์ก็ปั่นเจ้าสองล้อมุ่งหน้าไปกันที่สวนปาล์มฟาร์มนก ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมสายพันธุ์นกแก้วไว้มากที่สุด เพื่อส่งเสริมและให้ความรู้แก่ผู้สนใจในการเลี้ยงนกแก้วอย่างถูกต้องค่ะ
ก่อนปั่นต่อพี่มีอะไรให้หยวน
แจม พร้อมแล้วฮะ
ไป
ก่อนกลับเราก็ไม่พลาดแวะเข้าไปชมธรรมชาติงานศิลป์และดินเผากันที่คุ้มวิมานดินค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผาหลากหลายแบบในบรรยากาศรีสอร์ทสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเราสะใจกันมากวันนี้ปั่นกันสะใจไหมครับ
สะใจ
ถ้ายังไม่สะใจเดี๋ยวให้20 กิโล <laughs> ผมต้องขอคุยพี่นันนิดนึงดีกว่า หลายๆคนบอกโอ้โหนี่แบบเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วเนี่ยก็ทำงานก็เยอะแล้วเนี่ยยังหาเวลามาปั่นจักรยานแสดงว่าพี่นาส่วนตัวเนี่ยมองว่าการปั่นจักรยานเนี่ยไม่ใช่การออกกำลังกายอย่างเดียวมันมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ มันนอกจากได้การออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันเป็น
ครับ
เวลามาปั่นกับทีมมันเป็น teamwork team spirit แต่ละที่มันก็จะมีจุดของเขาค่ะ แล้วเราก็จะให้เห็นวิถีของชาวบ้านน่ะ
ครับ นอกจากว่าได้ออกกำลังกายนะยังได้สาระความรู้ด้วยเอาละครับก็จากกันไปนะครับด้วยภาพธรรมชาตินะฮะแล้วก็ศิลปะนะครับเอ้าพวกเราพร้อมไหม3 4สุดๆกับ Peppermint Field เย้
สำหรับใครที่สนใจและอยากเข้าร่วมกิจกรรมการปั่นให้สุดทุกที่ สดชื่นทุกเวลากับยาดม Peppermint Field ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ facebook.com/peppermintbike นะคะ